รักษาศีลเป็นร้อยปีก็ไม่เท่าทำบุญสองแบบนี้
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องแม้แต่การรักษาศีลถึงเป็นร้อยร้อยปีเนี่ยก็ได้บุญไม่เท่าการทำบุญสองอย่างนี้ ซึ่งการทำบุญสองอย่างนี้จะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาติดตามไปด้วยกันนะครับ คนไทยชาวพุทธเนี่ยมักจะถูกสอนกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยมันทำความดีสร้างบุญเอาไว้ให้มันเยอะๆนะครับ มันสะสมบารมีแล้วชีวิตจะมีความสุขนะครับ ถึงแม้จะรักษาศีลถึงร้อยปีเนี่ยก็ยังไม่เท่ากับการทำสิ่งสิ่งนี้นั่นก็คือ การเจริญสติแล้วก็การภาวนานะครับ เพราะว่า เป็นการกระทำที่จะได้บุญมากนะครับ แล้วก็เป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตามหลักความเชื่อนะครับ หากเราทำด้วยใจที่สะอาดและก็บริสุทธิ์นะครับ การเจริญภาวนาเนี่ยมีอยู่ด้วยกันถึงสองแบบนะครับ วิธีการที่หนึ่งนะครับคือการทำสมาธิด้วยสมถภาวนานะครับ หมายถึงการทำสมาธิเพื่อให้จิตใจของเราเนี่ยสงบแล้วก็กำหนดลมหายใจของตัวเราเองนะครับ แต่การทำสมาธิเนี่ยสามารถทำได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่การนั่งสมาธิแล้วหลับตาแบบที่เราเข้าใจนะครับ ซึ่งสมถกรรมฐานเนี่ยมีอยู่หลายกองมากๆนะครับ การฝึกสมาธิเนี่ยจริงๆไม่ใช่ว่าให้เรานั่งสมาธิหลับตาแล้วกำหนดพุทโธอย่างเดียวนะครับ จริงๆการฝึก กรรมฐานเนี่ยมีหลายรูปแบบมีเยอะมากๆนะครับ หากใครได้ศึกษาลึกๆจริงๆเนี่ยการทำสมาธิเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ได้บุญกุศลได้อานิสงส์มหาศาลนะครับ ฉะนั้นเนี่ยใครที่ติดตามช่องผมเนี่ยอยากแนะนำให้ทำสมาธินะครับ เพราะว่าการทำสมาธิเนี่ยนอกจากจะทำให้จิตใจของเราเนี่ยสงบแล้วนะครับ เมื่อใจเราอ่ะมันสงบอ่ะมันจะพบเจอกับสิ่งที่เรียกว่า ปัญญาสิ่งที่เรียกว่า ญาณวิถีอะไรพวกนี้ทำให้เราคิดทำให้เรานึกในสิ่งที่ มันจำเป็นกับชีวิตเราออกมาได้อะแม้แต่บางครั้งองค์ความรู้นั้นเราก็ไม่เคยเรียนนะครับ แต่เรื่องพวกนี้มันค่อนข้างลึกซึ้ง เพราะว่าเป็นเรื่องค่อนข้างปัจจัตตังเฉพาะคนที่ฝึกจิตไปถึงจุดนั้นแล้วจะเข้าใจนะครับ การไหว้พระสวดมนต์ก็ถือว่าเป็นการทำสมาธิอีกประเภทหนึ่งนะครับ เพราะตอนที่เรากำลังสวดมนต์เนี่ยจิตใจของเรากำลังจะจดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์และเป็นการทำสมาธิในขั้นต้นที่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยมีสมาธินะครับ ฉะนั้นเนี่ยหากใคร อยากจะนั่งสมาธิให้ได้นานๆเนี่ยก็คือครูบาอาจารย์ท่านก็จะแนะนำว่าให้สวดมนต์ไหว้พระก่อนก็ได้นะครับหรืออาจารย์บางสำนักเขาก็จะใช้วิธีการสวดมนต์เพียงอย่างเดียวนะครับอาจารย์บางท่านเนี่ยใช้วิธีการสวดมนต์ยาวๆถึงสามชั่วโมงแทนการทำสมาธิก็มีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับจริตของแต่ละบุคคลนะครับคือเราบังคับกันไม่ได้นะครับบางคนถนัดนั่งก็ไปนั่งบางคนถนัด ฝึกกรรมฐานกองไหนก็ไปฝึกกองนั้น นะครับบางคนถนัดสวดมนต์ก็สวดมนต์นะครับ ข้อที่สองนะครับการเจริญปัญญา ในการเจริญปัญญาเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกับการทำสมาธิสักเท่าไหร่นะครับเพราะการทำสมาธิเนี่ยจะทำเพื่อให้จิตใจของเราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำนะครับแต่การเจริญปัญญาการเจริญภาวนาเนี่ยต้องมีการคิดไต่ตองหรือที่ชาวพุทธจะเรียกกันว่าการพิจารณานะครับในการหาเหตุผลของสิ่งต่างๆการหาความจริงบนโลกนะครับเพื่อให้ตระหนักได้ว่าทุกสิ่งที่อยู่ในชีวิตเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เที่ยงล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับผลของการเจริญสมาธิแล้วก็เจริญปัญญาเนี่ยมีอานิสงส์ค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับก็ขอยกตัวอย่างมาสักสามข้อก็แล้วกันข้อที่หนึ่งนะครับก็คือความสุขในปัจจุบัน ถ้าใครที่ฝึกสมาธิในระดับเบื้องต้นได้นะครับจิตใจเนี่ยจะรู้สึกปล่อยวางผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกมีความสุขในทุกๆอิริยาบถนะครับไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนจิตใจของเราเนี่ยก็จะเป็นสุขเรียกได้ว่าผลบุญนั้นได้เกิดขึ้นในจิตใจของเราแล้วนั่นเอง แล้วก็เป็นความสุขที่เรียกได้ว่าเราจะสามารถแก้ปัญหาชีวิตได้ดีขึ้นนะครับเชื่อว่าทุกคนบนโลกใบนี้นะครับมีปัญหาชีวิตแน่นอนไม่ว่าจะรวยจะจนทุกคนมีปัญหาชีวิตนะครับแต่ถ้าเราฝึกเจริญภาวนาเนี่ยทั้งสมถะและวิปัสสนาเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีปัญญาสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับบางคนสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้นะครับหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดามาบอกมาคอยช่วยเหลือนะครับเหมือนที่ครูบาอาจารย์สมัยก่อนเล่านะครับว่า เวลามีปัญหาเนี่ยมีเทพมาเข้าฝันอะไรพวกนี้อันนี้ก็ต้องฝึกให้ลึกนะครับไม่ใช่ว่าคนที่เพิ่งฝึกจะได้ทันทีนะครับก็ต้องฝึกให้ลึก ข้อที่สองนะครับเป็นความสุขในภพชาติหน้านะครับเป็นความสุขที่เราอาจจะไม่ได้สัมผัสในตอนมีชีวิตอยู่บนโลกนะครับแต่เป็นความสุขที่เราจะได้สัมผัสหลังจากละโลกนี้ไปแล้วนะครับเราจะได้ไป ใช้บุญนะครับในภพภูมิที่ดีนะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากการเจริญสมาธิและปัญญานะครับ ที่เรามีจิตใจผ่องใสแล้วก็สงบสุขนั่นเองนะครับ ยิ่งเราฝึกสูงเท่าไหร่ยิ่งไปภพภูมิที่ไกลขึ้น แล้วก็ดีขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้นเท่านั้นนะครับ สูงขึ้นไปกว่ามนุษย์ก็อาจจะเป็นเทวดาหรือพรหมนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับภูมิจิตภูมิธรรมที่เราจะฝึกได้ แล้วก็ความสุขขั้นที่สามนะครับ ข้อสาม ความสุขขั้นสุดท้ายคือความสุขที่เป็นนิพพานนะครับ หากใครก็ตามที่หมั่น เพียรในการฝึกภาวนาจนไปถึงขั้นหลุดพ้นจากกิเลสได้เนี่ย ก็จะไปถึงซึ่งพระนิพพาน คือการไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกนะครับ ซึ่งเป็นความสุขที่เรียกว่าสุขแบบตลอดกาลนะครับ พ้นจากทุกข์ทั้งปวงนะครับ เหนือยิ่งกว่าความสุขซะอีกนะครับ ก็ต้องฝึกสมาธิแล้วก็เจริญปัญญาอย่างถูกต้องตามหลักที่ครูบาอาจารย์แนะนำไว้เท่านั้นนะครับ ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยเคยพูดเรื่องนี้เอาไว้ว่าแม้จะรักษาศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ ไม่ให้ด่างพร้อยถึงร้อยปีเนี่ย ก็สู้การทำสมาธิภาวนาเพียงแค่ไก่กระพือปีกหรือช้างกระดิกหูไม่ได้นะครับ การที่เราทำสมาธิภาวนาจนเป็นนิสัยหรือให้มันกลายเป็นให้การกระทำแบบนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเนี่ย ก็จะทำให้เราได้พบเจอกับความสุขได้ง่ายขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราควรจะสร้างกุศลไว้มากๆนะครับ เมื่อถึงเวลาจะใช้ก็จะได้มีมากพอนะครับ เพราะว่า ยุคนี้คนที่อยู่รอดในยุคนี้คือต้องใช้แต้มบุญค่อนข้างสูงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยสร้างบารมีนะครับ บางครั้งเนี่ย สายมูหรือใครก็ตามเนี่ย อาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะ แต่อย่าลืมนะครับว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งที่มองไม่เห็นก็มีผลกับชีวิตมนุษย์ได้ ไม่แพ้สิ่งที่มองเห็นเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ